ส่วนกระทรวงอวครับวันนี้มีการแถลงข่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม คือเป็นการตอกย้ำ ว่าการขับเคลื่อนการศึกษายุคนี้ เพื่อผลิตบุคคลเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะ วันนี้รัฐมนตรีอวเนี่ยประกาศความพร้อมการจัดงานอว.แฟร์ Science Power for Future Thailand ครับเป็นมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์ นะจากอววน เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนก็เรียกสั้นๆว่าอว.แฟร์ ด้วยพลังสหวิทยาการด้านวิทยาศาสตร์ ก็จะมีการออกบูธโอ้เยอะแยะมากนะครับ งานจะเกิดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ 22 ถึง 28 กรกฎาคม มีทั้งหมดนิทรรศการเนี่ย6โซนไฮไลท์ครับ ก็จะมีการนำเสนอทั้งนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็มีบูธมีโซนต่างๆเรื่องอวกาศนะเรื่องการเกษตรนะเรื่องสินค้านวัตกรรมนะโอ้มากมายฮะ คือมาได้ทั้ง ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าเรื่องเทคโนโลยีมันเรื่องใกล้ตัว
ค่ะ
นะเดี๋ยวเอาแถบออกนิดนึงฮะจะเห็นอันนี้คือเอามาโชว์แค่บางส่วน
อา
คือจะเห็นว่าเรื่องงานวิจัยเรื่องความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางวิทยาศาสตร์ของไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดนะ
ค่ะ
แต่เหลือก็คือการต่อยอดแล้วก็นำมาใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็การผลิตคนนะให้มาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เพื่อขับเคลื่อนประเทศไม่ว่าจะเป็น EV ไม่ว่าจะเป็น AI
ค่ะ
ไม่ว่าต่อยอดจากการเกษตรศิลปะหัตถกรรมใช้วิทยาศาสตร์มาได้ทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นงานนี้จะเป็นงานใหญ่นะของปีเลยครับ ก่อนหน้านี้จัด อว.แฟร์นะในส่วนภูมิภาค
อืม
แต่ครั้งนี้คือจัดส่วนกลางนะ 22 ถึง 28 กรกฎาคมนะครับย้ำนะท่านผู้ชมสามารถที่จะเดินทางไปได้ นะงานนี้มีทั้งความบันเทิงแล้วก็มีทั้งสาระวิชาการแล้วก็มีทั้งเรื่องการงานด้วย
ค่ะ
นะ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศที่นำมาโชว์กันวันนี้วันแถลงข่าวครับนะ ก็ย้ำนะฮะศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์22 ถึง 28 กรกฎาคมนี้ครับ
น่าไปนะมันดูเป็น trend อนาคตดีอะ
ไปอัปเดต
ใช่ๆ
ในอนาคตใครจะไปรู้เราอาจจะต้องมีหุ่นยนต์มาเป็นแม่บ้าน
<chuckles>
ยานยนต์ไฟฟ้ามาแล้วไง
ใช
จับ่ต้องได้แล้วไงแต่ตอนแรกก็เห็นว่าไกลตัวไม่ใช่เหรอ
เออ ค่ะนี่ดูอะไรอะ
และยังไม่รวมมือถืออะไรตรงนี้อะไรปรับเปลี่ยนไปได้เท่าไหร่นะเครื่องใช้ในบ้านจะเอาอะไรเปลี่ยนได้บ้างเรื่องอาชีพด้วยที่สำคัญนะ
เออ ใช่
ต่อยอดอาชีพได้ด้วย
ค่ะ